รู้ธรรม Podcast สวัสดีค่ะ ในเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน 4 ซึ่งเป็นหนทางสายเอกเพื่อความบริสุทธิ์หมดจด ไปสู่การทำให้วิชชาและวิมุตติบริบูรณ์ การเดินทางได้ดำเนินมาถึงหมวดสุดท้ายที่สำคัญมากๆแล้วนะคะ นั่นก็คือธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือการพิจารณาเห็นธรรมในธรรม ซึ่งวันนี้ฟ้าจะนำมาสรุปง่ายๆให้เข้าใจกันนะคะ ถ้าใครที่อยากเจาะลึกแต่ละหัวข้อ ก็สามารถเข้าไปฟังย้อนหลังกันได้เลยนะคะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าธรรมในที่นี้หมายถึงอะไร คำว่าธรรมเนี่ยไม่ได้หมายถึงเพียงแค่คำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ยังหมายรวมถึงสภาวะธรรมต่างๆ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นตามธรรมชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายที่เป็นอกุศล หรือฝ่ายที่เป็นกุศลก็ตาม ทั้งหมดล้วนเป็นธรรมทั้งสิ้นค่ะ การเจริญสติปัฏฐานในหมวดนี้ จึงเป็นการเข้าไปเรียนรู้ เพื่อพิจารณาให้เห็นสัจธรรมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงค่ะ ถ้าถามว่าแล้วจะรู้ไปทำไม นั่นก็เพราะว่าที่ผ่านมาเราละเลยมันมาโดยตลอดค่ะ ทำให้ต้องผ่านภพผ่านชาติมามากมาย พบเจอทั้งทุกข์แสนสาหัสหรือสุขจนเหลือล้น และอินไปกับสถานการณ์ทุกอย่าง จนไม่ถอยกลับมามอง หรือพิจารณาธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง และถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป สังสารวัฏก็จะไม่มีวันจบสิ้นค่ะ ก็จะต้องพบเจอกับความทุกข์อีกครั้ง แม้จะมีความสุข แต่สุดท้ายก็ทุกข์อยู่ดีค่ะ เพราะมันคือสัจธรรม ความจริงที่ไม่ว่ายังไงก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าอยากพอแล้วกับสังสารวัฏที่ยืดยาวนาน อยากพ้นไปจากทุกข์ทั้งหลายนี้สักที การมารู้เห็นตามที่เป็นจริงนี้ ก็จะตอบโจทย์กับท่านมากที่สุดค่ะ และพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสการเห็นธรรมในธรรม หรือธรรมานุปัสสนาไว้ ให้เราสามารถนำไปใคร่ครวญและฝึกปฏิบัติเพื่อเห็นธรรมในธรรมต่อไปได้ จนถึงขั้นพ้นทุกข์ได้เลยทีเดียว ซึ่งที่ฟ้าจะนำมาสรุปก็มีทั้งหมด 5 นัยยะดังนี้ค่ะ 1. การพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือนิวรณ์ 5 พระพุทธองค์ทรงสอนให้ทำความรู้จักกับอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่ขวางกั้นจิตจากความสงบและปัญญา นั่นก็คือนิวรณ์ 5 ค่ะ นิวรณ์ 5 อย่างที่หลายๆคนรู้จักกัน ว่าพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นกองอกุศลเลยทีเดียว นิวรณ์ 5 นี่เปรียบเสมือนแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ที่แอบย่องเข้ามาในบ้านแห่งจิตใจ เพื่อลอบกัดกินทั้งความสงบและปัญญา เพราะนิวรณ์ 5 เป็นเครื่องทำปัญญาให้ถอยกำลังโดยตรงเลยค่ะการปฏิบัติเพื่อการเห็นธรรมในธรรมคือนิวรณ์ 5 นี้ ก็ไม่ใช่การขับไล่ ผลักไส หรือปฏิเสธ เพราะอย่างที่รู้กันว่าการไม่อยากนั่นก็คือการอยากในอีกรูปแบบหนึ่ง แต่การเห็นธรรมในธรรมคือนิวรณ์5นี้ ก็คือการรู้ชัดอย่างเป็นระบบค่ะ นั่นก็คือให้รู้ชัดว่าถ้านิวรณ์ตัวใดตัวหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นกามฉันทะ ความพอใจในกาม พยาบาท ความขุ่นเคืองใจ ถีนมิทธะ ความที่ใจหดหู่ อุทธัจจกุกุจจะ ความฟุ้งซ่าน หรือวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ไม่ว่านิวรณ์ใดนิวรณ์หนึ่งเกิดขึ้น ก็ให้รู้ชัดว่ามีอยู่ ถ้าไม่มีอยู่ ก็ให้รู้ชัดว่าไม่มี จากนั้นก็รู้ชัดต่อไปว่า นิวรณ์ที่ยังไม่เกิดจะเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไร และถ้าเกิดขึ้นแล้วจะละมันได้อย่างไร แล้วต่อไปจะป้องกันอย่างไรไม่ให้มันเกิดอีกในอนาคต การพิจารณาเห็นธรรม เป็นการเปลี่ยนจากการเป็นผู้ถูกครอบงำ มาเป็นการรู้และศึกษาในสภาวะเหล่านั้นตามความเป็นจริงค่ะ นัยยะที่2 คือการพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคืออุปทานขันธ์5นี่ก็เป็นการทำความรู้จักกับองค์ประกอบของชีวิต หรือสิ่งที่ถูกยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตน นั่นก็คือขันธ์ห้า อันได้แก่รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ในหมวดนี้พระพุทธองค์ทรงเน้นให้เห็นความเกิด สมุทยะ และความตั้งอยู่ไม่ได้ อัตถังคมะ ของขันธ์ทั้งห้า แต่ความเกิดดับที่แท้จริงที่ทรงชี้ให้เห็นนั้นลึกซึ้งมากค่ะ ดังที่ตรัสไว้ในสมาธิสูตรว่าเมื่อใดที่เกิดความเพลิดเพลิน หรือนันทิ ในขันธ์ใดขันธ์หนึ่ง เมื่อนั้นอุปทานหรือความยึดมั่นได้เกิดขึ้นแล้ว และนั่นก็คือความเกิดของขันธ์นั้น ในทางกลับกัน เมื่อใดที่สิ้นความเพลินในขันธ์นั้น อุปทานก็ดับไป และนั่นก็คือความดับ หรือความตั้งอยู่ไม่ได้ของขันธ์นั้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นการเห็นการเกิดดับของขันธ์ห้า ก็คือการเห็นการเกิดดับของความเพลิน อันเป็นต้นตอของความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวงนั่นเองค่ะ ต่อมาในยะที่3 คือการพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคืออายตนะ เป็นการพิจารณาณประตูแห่งการรับรู้ทั้ง6คู่ คืออายตนะภายใน ตาหูจมูกลิ้นกายใจ และอายตนะภายนอก รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมารมณ์ ซึ่งอายตนะเหล่านี้เป็นที่เกิดของสังโยชน์ หรือโซ่ตรวนที่ร้อยลัดสัตว์ไว้กับทุกข์นั่นเองค่ะการปฏิบัติก็คือการเฝ้าดูสังโยชน์ที่จะอาศัยอายตนะเหล่านั้นในการเกิดขึ้น เพื่อให้รู้ชัดในกระบวนการทำงานของเครื่องผูกทั้งหลายนั่นเองค่ะ คือรู้ว่าสังโยชน์ที่ยังไม่เกิดจะเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะละมันได้อย่างไร และเมื่อละได้แล้วจะทำอย่างไรมันจึงจะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต นี่ก็คือการทำงานของสติที่ตั้งมั่น และปัญญาเห็นตามความเป็นจริง เพื่อตัดโซ่ตรวนณจุดที่มันอาศัยก่อตัวขึ้นค่ะ นัยยะที่ 4 เป็นการพิจารณาเห็นธรรมในธรรม คือโพชฌงค์7 เป็นการพิจารณาเห็นธรรมที่เป็นฝ่ายกุศล และเป็นเครื่องมือในการตรัสรู้โดยตรง นั่นคือโพชฌงค์7 องค์แห่งการตรัสรู้นั่นเองค่ะ เริ่มจากสตินำไปสู่การสอดส่องธรรม ไปสู่ความเพียร ความอิ่มเอมใจ ความสงบกายใจ ความตั้งมั่น และจบลงที่อุเบกขา การพิจารณาเห็นธรรมคือโพชฌงค์นี้ คือการรู้ชัดว่าโพชฌงค์มีอยู่ณภายในจิตหรือไม่ และโพชฌงค์ที่ยังไม่เกิดจะเกิดขึ้นด้วยประการใด ก็ให้รู้ชัดประการนั้น โพชฌงค์ที่เกิดขึ้นแล้วจะเจริญบริบูรณ์ด้วยประการใด ก็ให้รู้ชัดประการนั้นด้วย เพื่อนำไปสู่การเกิดปัญญารู้แจ้งในอริยสัจ คือทำวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ได้ในที่สุดค่ะ และสุดท้าย การพิจารณาเห็นธรรมในธรรม คืออริยสัจ 4 เป็นการพิจารณาที่ละเอียดลึกซึ้งมากๆ ที่เรียกได้ว่าเป็นเงื่อนต้นของธรรมทั้งปวงเพื่อการหลุดพ้นไปจากสังสารวัฏนี้เลยค่ะ นั่นก็คือการพิจารณาเพื่อให้เห็นความจริงอันประเสริฐทั้ง4ประการ คือทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับแห่งทุกข์ และทางดำเนินให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ไม่ใช่การเห็นด้วยการคิด แต่เป็นการเห็นและเข้าใจสัจธรรมทั้ง4 ที่ปรากฏขึ้นในทุกขณะจิตค่ะ เห็นความแตกสลายและดับไปได้ ว่าเป็นทุกข์ เห็นความอยากที่ซ่อนอยู่ สมุทัย เห็นความดับไปของความอยากที่ทำให้ทุกข์ดับไปด้วย นิโรธ และเห็นหนทางปฏิบัติที่เป็นอุบายเพื่อการออกไปพ้นจากทุกข์ทั้งหมดนี้ อริยมรรค ณ จุดนี้อาจมีบางท่านสงสัยว่า แล้วการเห็นธรรมในธรรมนี้ มีเฉพาะในธรรมานุปัสสนาเท่านั้นหรือเปล่า ความจริงแล้วคือไม่ใช่เลยค่ะ หากพิจารณาให้ดีนะคะ จะเห็นว่าในทุกหมวดของการเจริญสติปัฏฐาน ไม่ว่าจะเป็นกายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา หรือจิตตานุปัสสนา พระพุทธองค์จะพูดอยู่เสมอว่า พิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้น เห็นธรรมคือความเสื่อมไป เห็นทั้งความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปของธรรมนั้นอยู่ นี่คือหัวใจที่แสดงให้เห็นว่า ไม่ว่าจะเริ่มต้นฝึกสติโดยเน้นที่ฐานใดเป็นหลัก ไม่ว่าจะเริ่มต้นด้วยการเฝ้าดูกาย หรือเฝ้าดูความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ หรือเฝ้าดูจิตที่กำลังเป็นไป เป้าหมายสูงสุดคือการนำไปสู่การเห็นธรรม คือการเห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความไม่ใช่ตัวตนในสิ่งเหล่านั้น เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจที่ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เนตังมะมะ เนโสหมัสมิ นะเมโสอัตตา การจะเข้าใจอย่างนี้ได้ ก็เพราะเห็นสภาวะการเกิดและเสื่อมของธรรมทั้งหลายอยู่เนืองๆนั่นเองค่ะ ดังนั้นหนทางทั้ง4สายแห่งสติปัฏฐานนี้ จึงเป็นเพียงประตู4บานที่นำไปสู่ห้องโถงแห่งสัจธรรมเดียวกัน อยู่ที่ว่าใครจะถนัดเข้าทางประตูบานไหน แต่ปลายทางนั้นเป็นหนึ่งเดียว คือการเห็นธรรมตามความเป็นจริงค่ะ และเมื่อเห็นธรรมแล้วจะไปสู่จุดไหนต่อไป พระพุทธองค์ตรัสบทสรุปสุดท้ายที่ลึกซึ้งที่สุดเสมอว่า สติที่ตั้งมั่นอยู่ว่าธรรมมีอยู่ ก็เพียงสักว่าความรู้ เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น นี่ทำให้เราเห็นชัดว่าไม่มีอะไรที่ต้องยึด แม้แต่ในธรรมเองก็เช่นกัน ไม่มีใครกำลังเห็นกาย มีเพียงสภาวะของกายที่ปรากฏไม่มีใครกำลังรู้สึก มีเพียงสภาวะของเวทนาที่เกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่มีใครเป็นจิต และจิตก็ไม่ใช่ของใคร แม้ธรรมทั้งหลายก็มีไว้เพื่อใช้ข้ามแม่น้ำไปสู่ฝั่งเท่านั้น เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ในความเข้าใจเช่นนี้ ก็จะนำไปสู่การเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยอยู่แล้ว และไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก จิตจะปล่อยวางจากความยึดถือในทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ยึดแม้กระทั่งกาย เวทนา จิต หรือธรรม เมื่อนั้นจิตย่อมเป็นอิสระ บริสุทธิ์ และเบิกบานอย่างแท้จริง และเมื่อทุกอย่างดับไป นั่นก็จะเป็นจุดสิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งปวงค่ะ สุดท้ายแล้ว เราก็ไม่ใช่สิ่งใดเลย ขออนุโมทนาในความตั้งใจของทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันเดินทางผ่านหนทางแห่งสติปัฏฐาน มาจนถึงบทสรุปนี้ ขอให้ธรรมบรรยายนี้เป็นประทีปส่องทางให้ทุกท่านได้พบกับความสงบ และความสว่างภายในใจ สำหรับวันนี้ฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน รู้ธรรม Podcast สวัสดีค่ะ